ปลาพี่น้อย ตัวใหญ่พุ่นพี่น้อย ว้าว ใหญ่สุดพี่น้อยใหญ่สุด โอ้โห ปลาดุกพี่น้อย มาแล้วพี่น้อยมาแล้วพี่น้อยพี่ นี่ นี่พี่น้อย มาแล้วพี่น้อยมาแล้วพี่น้อยพี่ อ่าปลาลาพี่น้อย ใหญ่เติบพี่น้อย นี่ นี่พี่น้อยพี่ นี่พี่น้อยปลาพี่น้อย ตัวใหญ่พุ่นพี่น้อย ว้าว ใหญ่สุดพี่น้อยใหญ่สุด มาเบิ่งพี่น้อยปลาเนี่ยพี่น้อย นี่ ปลา โอ้โห ปลาดุกพี่น้อย โอ้ นี่พี่น้อย ปลาดุกพี่น้อย นี่ พี่น้อยมานมานพี่น้อย นี่ ใหญ่พอสมควรพี่น้อยพี่ พุ่นพี่น้อย ซิวซิวพี่น้อยพุ่น นี่พี่น้อยมาในเลยพี่น้องพุ่น ป้าพี่น้อยบนนี้พี่น้อง มาเบิ่งพุ่น เกี่ยวเลย สองหอบพุ่นพี่น้อย เสียดาย มาบ่ทันพี่น้อย นี่ เกี่ยวจากเธอได้เด้นี่ นี่ ไปต่อพี่น้อย มาลุ้นเบิ่งนี่พี่น้อยโอ้กบ กบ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  ว้ายแล่นบ่ทันพี่น้อย ว้า ทางนี้ก็ข้างโคกไปหน่อย ไล่จับกบก็บ่ทันไปหน่อย เสียดาย บนนี้เนื้อยัง ได้มาบ่หลายพี่น้อย ได้สามสี่โตพี่น้อง